สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ สอง เดือนมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับเปิดสนามซิตี้ออฟแมนเชสเตอร์รังเหย้าของเขาเพื่อต้อนรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับผมขอเลือกไปที่ หก เกม จะเห็นได้ว่าทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้นั้นชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไปถึง สาม เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ ซิตี้ผลคือแมนเชสเตอร์ ซิตี้บุกไปชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้กับทางวูล์ฟแฮมป์ตันทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้นั้นมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติ หก นัดหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับพวกเขาชนะ หก เกมรวดเลยทีเดียวโดยนัดล่าสุดของทางด้านแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดผลคือชนะมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ หก เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันกันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ สาม เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ พวกเขาบุกไปเยือนทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ผลคือเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก นัดหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมกลับเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันนั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนผมจึงขอมาดูสถิติ ห้า เกมหลังสุดของแต่ละทีมจะพบว่าทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้นั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนวันนี้ขอฟันธงไปที่แมนเชสเตอร์ ซิตี้เปิดบ้านชนะวูล์ฟแฮมป์ตันด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับผมเลือกไปที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างคาร์ดิฟฟ์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดาร์บี้ เค้าท์ตี้คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของคาร์ดิฟฟ์ซิตี้นะครับเปิดสนามคาร์ดิฟฟ์ซิตี้สเตเดียมรังเหย้าของเขาเพื่อต้อนรับการมาเยือนของดาร์บี้ เค้าท์ตี้ครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา สาม เกม จะเห็นได้ว่าทางเจ้าบ้านอย่างคาร์ดิฟฟ์ซิตี้นั้นชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านของดาร์บี้ เค้าท์ตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาร์ดิฟฟ์ เอฟ ซี ผลคือเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม ผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก นัดหลังสุดของการพบกันระหว่างคาร์ดิฟฟ์ซิตี้กับทางดาร์บี้ เค้าท์ตี้ทางเจ้าบ้านอย่างคาร์ดิฟฟ์ซิตี้นั้นมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติ หก เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านคาร์ดิฟฟ์ซิตี้นะครับพวกเขาชนะ ห้า นัดเสมอ หนึ่ง นัดและไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านคาร์ดิฟฟ์ซิตี้นะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางมิดเดิลสโบรผลคือเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก นัดหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างคาร์ดิฟฟ์ซิตี้นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ หก เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างดาร์บี้ เค้าท์ตี้กันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านดาร์บี้ เค้าท์ตี้นะครับ พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ผลคือเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก นัดหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างดาร์บี้ เค้าท์ตี้นะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างคาร์ดิฟฟ์ซิตี้นั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนผมจึงขอมาดูสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมเห็นได้ว่าฟอร์มนั้นค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียววันนี้จากการที่คาร์ดิฟฟ์ซิตี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดาร์บี้ เค้าท์ตี้ในคู่นี้ผมเชื่อว่าจะจบลงที่ผลเสมอและขอฟันธงว่าทางเจ้าบ้านอย่างคาร์ดิฟฟ์ซิตี้เปิดบ้านเสมอกับทางดาร์บี้ เค้าท์ตี้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีผมเลือกไปที่คู่ระหว่างยูเวนตุสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปเซียคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านยูเวนตุสนะครับเปิดสนามยูเวนตุสสเตเดียมรังเหย้าของเขาเพื่อต้อนรับการมาเยือนของสเปเซียครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมาหนึ่งเกมซึ่งหนึ่งเกมนั้นนะครับเป็นทางด้านของสเปเซียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุสผลคือยูเวนตุสบุกไปชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของการพบกันระหว่างยูเวนตุสกับทีมเยือนอย่างสเปเซียทางเจ้าบ้านยูเวนตุสนั้นมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติของทางเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสหกนัดหลังสุดนะครับพวกเขาชนะสองเสมอสองและแพ้สองเกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านยูเวนตุสนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางเวโรนาผลคือเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วมาดูในส่วนสถิติ หก เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างสเปเซียนะครับ พวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านสเปเซียนะครับ พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปาม่า ผลคือเสมอกันไป สองประตูต่อสองครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก นัดหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างสเปเซียนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย ในคู่นี้มีข้อมูลการพบกันอยู่แค่หนึ่งเกมเท่านั้น และในนัดนั้นเป็นการที่ยูเวนตุสบุกไปชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่วันนี้จากการที่ยูเวนตุสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปเซีย ขอฟันธงว่าทางเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสนั้นสามารถเปิดบ้านชนะทางสเปเซียได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.COM จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.COM การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอล และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ